สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการตาถึง การเชื่อมต่อปลั๊กพ่วงกับเครื่องใช้ไฟฟ้าหลายชิ้นนะครับสามารถที่จะทำได้นะครับแต่การใช้ไฟฟ้าจากหนึ่งกระจายไปสู่อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าหลายๆชิ้นนั้นจะปลอดภัยหรือไม่ วันนี้เราจะไปตาถึงกับเรื่องนี้กันครับ
ทุกการแข่งขัน โอกาสดีๆ เกิดขึ้นได้เสมอ แค่ไม่หยุด แม้มีอุปสรรคมาขวางกั้น และเมื่อความสำเร็จมาถึง เราจะส่งเสียงคำรามไปด้วยกัน คนหัวใจสู้ คนหัวใจสิงห์
ร่วมสนุกกับรายการตาถึงเพียงติชมรายการผ่านทาง Facebook พิมพ์รายการตาถึงหรือโทรมาที่ ศูนย์ แปด เก้า หก หก เจ็ด ห้า สี่ แปด ห้า รับของสมนาคุณรวมมูลค่า สองแสน บาท ตั้งแต่กรกฎาคมถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สนับสนุนโดย
สนับสนุนโดยสิงห์คอร์ปอเรชั่น ปูนซีเมนต์นครหลวง จี พี Grand Palace
ปลั๊กพ่วงแบบเก่าใช้สายไฟแบบสาย วี เอฟ เอฟ เป็นสาย พี วี ซี ขนาด สองคูณ ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตร ทนกระแสไฟได้เพียง เจ็ด แอมแปร์ ซึ่งทนทานต่อความร้อนได้ไม่มากนักครับ ต่อมาได้มีการพัฒนาปลั๊กพ่วงโดยใช้สาย วี เค เอฟ ซึ่งทนกระแสไฟได้มากขึ้น สิบถึงสิบห้า แอมแปร์ สามารถสังเกตง่ายๆครับ ถ้าคุณใช้ไฟเกินด้วยการสัมผัสหากสายมีความร้อนสูง นั่นหมายถึงคุณกำลังใช้ไฟเกินกว่าปลั๊กตัวนั้นจะรับได้ มาตรฐานที่ไม่ควรมองข้ามนั่นก็คือ เลือกผลิตภัณฑ์ที่ผลิตจากวัสดุที่ได้มาตรฐาน อาจผลิตจาก เอ วี ซี ซึ่งสามารถทนความร้อนได้ดีกว่า พี วี ซี รางปลั๊กไฟควรมีสวิตช์เปิดปิด และมีฟิวส์ช่วยในการตัดกระแสไฟเมื่อใช้ไฟเกิน เลือกสินค้าที่มีสัญลักษณ์ มอก.ก่อนซื้อก็ควรตรวจสอบสภาพทุกชิ้นงานนะครับ ทั้งสายไฟและปลั๊กไฟว่าไม่มีส่วนไหนชำรุด ถึงปลั๊กพ่วงจะเกิดมาเพื่อต่อพ่วงเครื่องใช้ไฟฟ้าจำนวนมากขึ้น แต่เลือกกันแล้วก็ต้องใช้ให้เป็นนะครับ ไม่ควรเสียบปลั๊กจำนวนมากเกินไป เพราะมีอัตราเสี่ยงสูงในการเกิดอันตราย โดยเฉพาะเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดใหญ่ที่ต้องใช้ไฟตลอดเวลา เช่นตู้เย็นควรเสียบปลั๊กไฟแบบถาวรมากกว่า เพราะรองรับกระแสไฟได้ดีกว่าที่ สิบหก แอมป์ ปัจจุบันได้มีการนำวงจร Surge Protection ประกอบไว้ในปลั๊กไฟ และเรียกกันว่าปลั๊กไฟนิรภัย ซึ่งทำหน้าที่ป้องกันไฟกระชากแรงดันสูง ชั่วขณะในระยะเวลาสั้นๆ ก่อนที่จะตัดกระแสไฟช่วยลดความเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับเครื่องใช้ไฟฟ้า
สำหรับอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะครับก็ต้องมีเครื่อง ยู พี เอส เพื่อเพิ่มความเสถียรให้กับการใช้งาน ช่วงต่อไปครับไปดูซิว่าคนดังเขามีวิธีการปันน้ำใจให้กับสังคมกันอย่างไร
สดชื่นคืนคุณค่า ดื่มอโรเวล่า ดื่มเนเชอรัลวี
จริงๆแล้วเนี่ยเมืองไทยเป็นเหมือนสยามเมืองยิ้มคนไทยนี่เป็นที่ขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าเป็นคนมีน้ำใจแล้วก็มีความรักให้แก่กันตลอดมาแต่ทุกวันนี้เนี่ยสังคมไทยก็อาจจะดูมีความแบ่งแยกกันบ้างแล้วทุกคนก็เร่งรีบทำงานสังคมก็เริ่มเปลี่ยนไปทำให้ภาพความน่ารักของคนไทยสยามเมืองยิ้มเนี่ยทุกวันนี้ก็หายลงไปเยอะเหมือนกันทั้งคนไทยและต่างชาติก็คือมองแล้วก็เอ้ยเดี๋ยวนี้คนไทยไม่ไม่ได้ไม่ได้แบบกับว่ายิ้มแย้มเท่าเมื่อก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากจะให้คนไทยมีน้ำจิตน้ำใจต่อกันมากขึ้นใส่ใจคนรอบข้างมากขึ้นเพราะว่าทุกวันนี้อาจจะด้วยภาวะเศรษฐกิจโลกอะไรหลายๆอย่างความอบอุ่นในสังคมอะไรหลายๆอย่างเนี่ยก็หายไปแล้วก็อยากจะให้ภาพนั้นกลับคืนมาสู่สังคมไทยเร็วๆนี้ค่ะ
มองให้รู้ดูให้เป็น เพราะคุณคือคนตาถึง อย่าลืมพบกับเรื่องราวดีๆแบบนี้ได้นะครับ ทุกวันเสาร์เวลาเดียวกันนี้ทางททบห้า วันนี้หมดเวลาลงแล้ว ลาไปก่อน สวัสดีครับ
เกลียวกลาว